สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็ อ่ะ Final สิบสี่ rerun นะครับ กลับมาครับอ่ามีการ์ดใหม่ของเชอ่าของ เอ็นวอร์กเกอร์ ด้วย ยังไม่เล่นเลยเสียใจ เดี๋ยว เมื่อไหร่จะได้เล่นแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะสำหรับอ่าวันก่อนที่ผมบอกว่าอะไรนะ Guild War จะต้องมาเปลี่ยนทุกวันคือไม่ใช่นะ จริงๆมันแค่ตั้งแค่สองเซตนะ ก็ไปตั้งแค่สองเซตก็พอ แล้วก็อ่าอะไรนะอ่าต่อไปนะครับอ่า vision card มันจะใส่ได้หกใบใช่ปะตัวละสองใบเออทีนี้ก็กลายเป็นว่า พอช่องมันเยอะขึ้นมันก็จะมีที่ให้คุณเสียเงินกับ vision card เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะลำบากมากขึ้นนะ ทุกคนก็สู้ๆนะครับอ่าอย่างผมเนี้ยตอนแรกว่าวันจะรีวิวผมก็ลืมไปว่าเออมันจะครบสองปีอยู่แล้วเนาะแล้วมันก็จะมีเรื่องเพิ่มช่อง vision card ขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้ไอ้การ์ดแสงที่บอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีช่องใส่ก็กลายเป็นว่า เออจำเป็นจะต้องใส่ขึ้นมาละมั้งอะไรประมาณเนี้ยฮะ อืมยูโรป้านะครับอ่ะเดี๋ยว รับรางวัลก่อนอ๋อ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 เยอะเหลือเกิน รับก่อนเลยแล้วกันตืดนี่อ่าอันนี้มีแล้วอ่าสำหรับใครยังไม่มีนะครับ จากรีวิวนะครับ เป็นตัว เอ็ม อาร์ ที่เก่งนะครับ ถ้าทำได้จะทำไว้ก็ได้นะครับ มาโอเค อันถัดไปอ่าเรามาดูกันว่ามีอะไรให้เล่นบ้างดีกว่า อ่ามี raid นะครับ อ่าก็คงจะเล่นคาวกันหมดแล้วมั้ง อ่า Secondary Countdown Quest นะครับ เล่นวันละหนึ่งรอบ ลองดูเลยแล้วกันว่าได้อะไร อ่าอันนี้ทีมทีม skip ของผมเองอ่ะอ่ะลองดูสิว่าได้อะไรเป็นรางวัลกันอ่ะอุ้ยโอ้มันเป็น หนึ่งจุดห้า อยู่เลย นี่เนี่ย ปกติไม่ค่อยได้ใช้เครื่องนี้เล่นนะครับ เอาไว้แคสอย่างเดียว กระจกกาชา <laughs> น็อกมันแคสบ่อยอ่ะ มันก็เลยไปไปใช้อ่าบูแซกบูแซกอ่าหกสี่บิตนะครับ อืม นี่อ่ะลองดู ตีซาโบเทนเดอร์ได้อะไร วันละหนึ่งครั้งนะครับอ๋อไม่ต้องรีเลย์ก็ได้ไหมเออ <laughs> เออ สำหรับคนขยันนะครับ จะลองเล่นดู อ่า นี่ได้ สองร้อย เพชร สำหรับเคลียร์ครั้งแรก แล้วก็ ไหนรางวัลดูสิ โอ้ ยอดเลย เล่นไปทุกวันนะครับ อย่าลืมของดีฮะ อืม อ่า ส่วนเรทก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า แล้วไปดู shop กันบ้าง อ่า shop อืมฮึ โอ้ อย่าหมุนนาน ไปเลยก็ได้ อ่า โอเค ไหน Second Anniversary Part four Deluxe Shop นะครับ อ่า สามพัน เพชร ได้ตั๋วเลือก อ่า ไม่คุ้มนะ เออ แต่ถ้าใครขาดจริงๆก็ ก็นะ อันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ Affinity Key นี่ สามร้อย เพชร ถ้าใครอยากได้ก็โอเคอยู่นะครับ ห้าร้อย เพชรตัว อ๋อ อย่างละ ห้าสิบ ใบ อันนี้ไม่ครบ ไม่คุ้มนะครับ อันนี้พันเพชรสำหรับคนขี้เกียจเล่นเยอะ ได้อยู่ ก็อันนี้เหมือนเดิมสำหรับจั่วยูโรป้านะครับ อ่า อันนี้ล่ะ อ่า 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 อันนี้ต้องซื้อแล้วล่ะ กระดิ่ง นี่เหลือกี่ก้อน โอ้ เหลือร้อยก้อนช่างมัน อันนี้ร้อยขวด พันห้าร้อยเพชรนะครับ เออ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับคนยาหมดอ่ะ เออ ถือว่าดีอยู่นะ ไม่แย่ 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 อันนี้ ขวดละ สิบห้าเพชร ถือเป็นการเติมที่ ที่ลดราคาดีอยู่นะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะ อ่า โอเค ไม่ค่อยคุ้มครับ อันอื่น อ่า โอเค อันนี้ล่ะ Shadow Bringer อันนี้ เอ็นวอร์กเกอร์ Collab Collaboration Shop อ่า มีการ์ดอย่างเดียวนะฮะ สำหรับ N อ่า Shadow Bringer ก็น่าจะเป็น อ่า ทันเขตกับนี่นะครับ อืม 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 อันนี้ เอ๊ะ อันนี้ผมมี อ๋อ ยังไม่มีก็ซื้อซะเลย อ่า <laughs> การ์ดเก่านะครับ จั่วไม่ได้จริงๆนะ คราวก่อนนี่แบบ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ อันนี้ของยูโรป้านะครับ น่าจะเหมือนเดิม โอเค แล้วเดี๋ยวเราดูตรงนี้ด้วย อ่า ว่ามีแพ็คลดราคาหรือเปล่า อ่า อ่า อันนี้ อันนี้เนี่ย ถูกๆนี่ไม่มี เออ เติมไปหมดแล้ว เออ โอเค เราไปดูกาชากัน อ่า เราไปดูม็อกช็อปก่อน อ่ะก็แลกอันนี้ อ้าว แลกได้หมดเลย แล้วผมไปซื้อทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> อ่า อันนี้ Ticket B อ่า อันนี้เอาไปกดเล่นได้นะ สนุกสนุก อ่า โอเค อันนี้ล่ะ อ๋อ สำหรับคนจั่วนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะ เหรียญ medal อ่ะ อันนี้ Countdown Summon Medal นะครับ อ่า ยัง ยังไม่มี ยังไม่ได้แจกมา โอเค อันนี้ไม่มีอะไร อ่า โอเค อ่า ไป เราไปดูกาชากันดีกว่า ห้า step การันตีนะครับ อ่า อันนี้หมื่นเพศ ถ้าไม่ได้ก็น่าเอา Scion of Twilight อันนี้ล่ะ อ่า นี่คือการ์ดของอันใหม่นั่นเองนะ ไม่มีอะไรอีก อันนี้การ์ดเก่า ไม่เอาใบนี้เนี่ย Bringer of Shadow อ่ะ ไม่อยากได้แล้ว เออ แต่อันนี้มี อ่า หืม หืม สองพันเพศ การันตีนะครับ อันนี้ผมต้องโดนแล้วล่ะ กดเลย ไม่ต้องคิดมาก โอเค ไม่เอาใบนี้พอนะ ขอร้องละ ผมได้ใบนี้เยอะมากเกินไปละ <laughs> อย่าใจร้ายกับผม ไม่แถมด้วยอ่ะ เชื่อป่ะ แล้วเดี๋ยวผมอ่ะ จะได้ใบนั้นแหละ <laughs> ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ เอ้ย โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ เหลือแค่ การ์ดเจ้าปัญหาใบเดิม อืม สำหรับผมก็คงหนีไม่พ้นจะต้องมากดนะครับ ห้า step นะ โอเค อันนี้นะครับ Scion of Shadow นะครับ อ่า การันตีที่ ห้า step พึบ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  อ่า drop rate เป็นยังไง ดูดิ ไหนดูสิ อ่าอ่าไม่มี Scion of Twilight ป่ะ แต่มี Bringer of Shadow เดี๋ยวนะ มันใช่ใบที่ผมจะเอาจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผิดขึ้นมาละฮาเลย เออ Light Attack Up สามสิบห้า นะครับ Dark Red เนี่ย อันนี้แหละใบที่เราต้องการ อ่ะ กดครับ Oh my god อ่า เพชรของข้า <laughs> เออ เอาไว้ step เดียวพอแล้ว เออ step เดียวพอแล้ว ถูกต้องแล้ว ถูกไหม <laughs> อย่าแกล้งผมเลย จากรอบที่แล้วผม ผมจำได้เลย ถ้าใครดูกันมาตั้งแต่ยุคนั้นนะ จะเห็นได้ว่าผมกดไอ้ขายการนี่ทุกวันน่ะ เออ นั่น แล้วมันก็ไม่ได้ เออ มันตลอดอ่ะ ผมแบบ เออ ปวดใจแล้วไง <laughs> นั่น สคิปไปเลยแล้วกันนะ <laughs> หมื่นเพชรแน่นอนผม แล้วก็จะต้องเสียเพชรค่าทำให้มันเป็นเลเวล เก้าสิบเก้า ทั้งสามใบอีกมั้งเนี่ย คือจริงๆก็คือบอกว่าไอ้อะไรนะ ไอ้นี่มาแล้ว step สาม ต้องได้แล้วล่ะ ตอนนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็รู้ไงเนี่ย อันนี้ก็รู้ ให้คอยดู ผมมั่นใจ <laughs> หกพันเพชรพอแล้ว อย่าเอาเยอะ ไปเถอะ อย่าอย่า การจะเด่น ยังไม่มี เออ ก็ได้ ก็การแสงเหมือนกันใช่ป่ะ เออ การเจเด่น <laughs> เอาแล้ว สุดท้ายก็ต้องกด step ที่ห้าอยู่ดี อ้าว ไงงั้นวะนาย นี่ นี่แหละ อภิมหา โอ้โห สองลุกผมต้องได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมอะ <laughs> ทำไม ทำไม คืออะไร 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 มันคืออะไรกันเนี่ย แกงอะไรกันวันนี้ เออ ก็ได้ เงี้ จะเอาหมื่นเพชรจนได้ โห ลุงเยอะมากเลยอ่ะ ลุง mission card ตั้ง สามใบ ทำไมอ่ะ อือ อือทำไมอ่ะมันได้เกณฑ์อะไรขนาดนี้เรา โมโหได้ปะ เออ อ้าวนั่น ดูคนเรา เง เอาละอย่างน้อยก็ การครบแหละนะ <laughs> ในสุด วันที่เฝ้ารอ ก็มาถึงสักที การ์ดเอ่อสิบสี่ที่ ไม่ได้สักทีนะจากตอนนั้นถ้าใครจำได้จะรู้ว่า ผมแบบจั่วไม่ออกจริงนะใบเนี้ยเออเอา คือรอบที่แล้วเนี่ย เพื่อนในกิลด์แซลบอกว่ามาดูมาดูชิบะเกลือได้ทุกวัน กับไอ้การ์ดใบเนี้ยเออตอนเนี้ยจนกระทั่งวันนี้แหละ ก็เอาจนวินาทีสุดท้ายเลยครับเออ อ่ะแล้วดูซิว่าผมได้เหรียญอะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมด เออ เออ รีอีทรี ไหน ได้เหรียญอันนี้ แลกได้ห้าสิบชาร์ต เต็มเต็ม โอเค อ่ะ อืม เดี๋ยวแล้วดูซิว่า challenge มีอะไรบ้าง อืม เดี๋ยว แล้ว แล้วไม่ เอา ผมไม่ต้องซื้อก็ได้นะเนี่ย คือนี่ก็ครบแล้วมั้ง เดี๋ยวดิ แต่ไม่มี ไม่มี challenge ของการ์ดหรอทำไมใจร้ายอย่างเงี้ย โอ้ งอแงงอแงบ้าวันนี้ เออ อะไรวะเนี่ย เออ อันนี้มีอยู่นิดหน่อย มีการ์ดเจเดนนะครับ ตัวมันยังไม่มีเลย แน่จริงก็แถมเจเดนไว้ผมจะแลกอีก ศูนย์นะครับ โอ้โห ยากเลยงานนี้ ยากเลย โอ้โห ต้องทำยังไงวะเนี่ย เออ ผมคงจะต้องกดเพชรซื้อแล้วมั้ง ไม่ได้แล้วอะ ผมนึกไม่ออกว่าผมจะทำยังไงให้มันง่ายกว่านี้ <laughs> Vision Star นี่ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ใบ มีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญ เต็มที่ก็ทำได้แค่ ได้แค่นี้แหละ เออ แต่ว่าเดี๋ยว อ่า ลาก่อนเพชรในกระเป๋าของข้า โอ้ my god ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ <laughs> ผมจะไปรอร้องไห้แป๊บหนึ่ง ส่วนเอสเปอร์นี่อะไรวะ อ๋อ คิเมล่าหรืออะไรให้อัพเหรอ อ่ะ ขอแอบดูหน่อยสิว่าผมยังไม่ได้อัพอะไร อ๋อใช่หลังๆผมเอาอันเนี้ยไปใส่ให้ธาตุอื่นนะ ก็ เออ ตอนมันเพิ่งเลเวลเก้าสิบกว่า ผมก็เลย บวกขี้อีเวทไปครับ ตึบ <laughs> โอ้ my god เครียด ไม่รู้จะพูดว่าไง อ่ะโอเค ขอให้ทุกคนโชคดี <laughs> ส่วนผมขอไปนั่ง เออ ไม่เป็นไร มันมีเวลาเยอะ ค่อยๆไปแล้วกัน ตั้งเดือนหนึ่งไง เออ แต่ว่าอาจจะต้องรีบแล้วมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้ไง การ์ด เออ โอเค เจอกันครับ ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย